ตอนนี้เราอยู่กันที่เรียกว่าเป็นสโมสรร้างบ้านร้าง
อ๋อล้างจริงเหรอครับ
ทีนี้ รางจริง
ถามจ้ริง
อ๋อสะอาดเลยพี่เห็นแล้ว
อ่ะดู ไหนเราพาดูรอบๆครับรอบ
อ๋อไม่ใช่ครับรกร้างเลย
ไม่เอา
ใช่ครับ
ร้างจริงค่ะ
ร้างเออใช่ครับผมร้างของจริงอ๋อไม่บอกก็ไม่รู้เลยเนี่ย
ร้างจริง
ใช่ครับก็อุ๊ยไปดีกว่า
ๆ <laughs> ยังครับยัง
ครับผมโอเคๆเราต้องอยู่ดูแลผู้หญิงสิก็คือวันนี้นะครับก็เป็นฉาก
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นกันก็เป็นครั้งแรกของเราที่เราได้ถมทวีกับลลิตาเนี่ยได้ทำอะไรที่มีอะไรที่ตื่นเต้นในชีวิตขึ้นมาแบบเนี้ย
<chuckles> ใช่
ใช่ไหมเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเราอยู่รถมาเสียพอรถมาเสียเสร็จก็เจอแบบว่า กลุ่มโจรเขามาปล้นเราพอเขามาปล้นเนี่ยเราก็พากันหนี
อืม
หนีกันมาเพราะว่าเขามากันหลายคน
ใช่
นั่นแหละครับก็พอมาหนีเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคืออะไรเล่าบ้างดิ
หน้าชนกัน <chuckles> นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เฮ้ย <chuckles> ใช่ใช่ครับครับผมโอ้โฮ
ไม่ก็ในเรื่องเราไม่เคยสวีทกันเลยแต่มาสวีท
ตรงๆครับผมใช่เออมันเป็นอะไรแบบสวีตแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเป็น accident แล้วมาสวีตกันเนี้ยแล้วเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหตุการณ์ที่ ตื่นเต้นแล้วก็แบบตกใจกลัวกันทั้งคู่คือแบบเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงอะผู้หญิงเขาก็ตัวลลิตาเขาก็กลัวมากกลัวมากจนแบบตัดสินใจพูดความจริงออกมา
ก็
พูดความลับในใจที่เรา
อืม
ไม่ได้พูดกับเขามา20ตอน <chuckles> ผ่านมาแล้ว20ตอนเพิ่งมาพูดตอนที่20ค่ะ <chuckles>
ใช่ นั่นแหละเป็นไงล่ะ
เรียกว่ามาพูดในสถานการณ์ที่แบบว่าคับขันที่สุดแล้ว
เออเราใช้วินาทีนี้นะคะในการ พูดความลับของเราออกไป
ใช่ ที่ไหนไม่พูดที่ดีๆก็ไม่พูด
มาพูดนี่ไงได้กลิ่นม้าเปล่า
<chuckles> ฮะ <laughs> กลิ่นกลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตรงนี้เป็นแบบว่าตรงหญ้าจนแบบน้อง
ไม่ โรแมน แม่พี่แม่น้ำ
ใช่ทักไปทักมาโอ้นึกว่าอยู่สวนสัตว์ <chuckles> ใช่ครับผม สุดยอดมาก
สถานที่มันให้ค่ะในการที่เราจะพูดออกไปเราก็เลยเลือกที่จะพูดที่นี่ค่ะ
ครับผม ใช่เป็นฉาก น่ากลัวๆแต่มีความน่ารักอา